สำหรับคนที่โดนปิดบัญชี Google นะคะ เนื่องจากใส่วันเกิดผิดนะคะสำหรับคนที่อายุไม่ถึง 13 ปี วิธีการแก้ไขสำหรับคนที่ไม่มีคอมพิวเตอร์นะคะ เราสามารถทำได้จากมือถือเลย วิธีการไม่ยากนะคะ เดี๋ยวลองไปทำตามกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะเข้ามาที่มือถือของเรา ไปค้นหาแอปพลิเคชัน Chrome นะคะ พอเราเลือกเข้าไปที่แอปพลิเคชัน Chrome แล้วเราจะเห็นจุด 3 จุดด้านขวามือบน ให้เราคลิกตรงช่องที่เขียนว่าเว็บไซต์สำหรับเดสก์ท็อปนะคะ เราจะเห็นว่ามีช่องสี่เหลี่ยมอยู่ช่องหนึ่งพอเราติ๊กไปแล้วเนี่ย การใช้งานบนมือถือของเราที่เป็นตัว Google มันก็จะเป็นการใช้งานคล้ายๆ ลักษณะเดียวกับคอมพิวเตอร์เลยนะคะ ขั้นตอนง่ายๆมีแค่นี้เอง พอเราเลือกแล้วเนี่ย ขั้นตอนต่อมาก็คือวิธีการเข้าไปเพิ่มในส่วนของบัญชี Google ของเราที่โดนปิดนะคะ ขั้นตอนสำหรับการทำต่อไปนี้ จะเป็นขั้นตอนเดียวกับการแก้ไขบัญชี Google ที่โดนปิด แบบที่เคยนำเสนอไปแล้วในคอมพิวเตอร์เลยนะคะ ก็คือเราก็ใส่ตัวอีเมลของเรานะคะเข้าไป พร้อมกับ password ของเราที่เป็นอันที่โดนปิดนะคะ ขั้นตอนต่อมามันก็จะคล้ายๆกับที่เคยสอนไปแล้วนะคะ เราก็ทำตามขั้นตอนต่อไปเรื่อยๆเลยกรอกข้อมูลตามที่ข้อความ pop-up มันเด้งขึ้นมานะคะ สิ่งสำคัญคือเราต้องเตรียมเอกสารก็คือตัวบัตรประชาชน ที่มีอายุมากกว่า 18 ปีขึ้นไป เพื่อที่จะแนบหลักฐานสำหรับการยืนยันตัวตนนะคะว่า บัญชีนี้เป็นของผู้ที่มีอายุเกินกว่า 13 ปีขึ้นไป เราจะอัปเดตว่าตัวบัญชีเนี้ยเป็นข้อมูลที่ถูกต้องก่อนหน้านี้เราได้กรอกวันที่ผิดไป ฉะนั้นก็สำหรับใครที่ถามมาว่าทำในมือถือได้ไหมทำยังไง วันนี้ก็มาบอกวิธีการทำให้แล้วนะคะง่ายๆ แค่ไปคลิกจุด 3 จุดด้านบนของตัวเว็บไซต์ Chrome และเปลี่ยนให้เป็นเวอร์ชั่นการใช้งานแบบเดสก์ท็อป หลังจากเปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนในการทำแก้ไขปัญหาต่างๆ จะเหมือนกับคลิปก่อนๆที่เคยสอนไปเลยนะคะ ก็ยังไงลองทำตามกันนะคะ ไม่ได้ยังไงก็สอบถามกันเข้ามาได้ที่สำคัญเอกสารต้องชัดเจนนะคะ สวัสดีค่ะ